นะแต่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย บอลยังมีเตะสิบเจ็ดคู่นะครับแต่ว่าในขอบสนาม GG จะใช้แค่สิบคู่ในการ นับคะแนนครับนะตามตารางที่ขอบสนาม GG ครับเพื่อนๆดูตรงนี้ให้เรียบร้อยฮะ deadline ก็ตามนี้ได้เลยอ่ะมาถึงที่ผมมาต้องจัดทีมของผมกันบ้างแล้วขอบสนาม GG นะครับเร่งมือหน่อยแต่ผมอะ จากการวิเคราะห์เนี่ยมีรายชื่อ จงเลือกนักเตะ ที่เข้ามาในหัวชุดแรกๆวิธีการสมัครสอนไปแล้วนะครับในคัมภีร์ขอบสนาม GG ครับไปเปิดดูได้ครับเอากดแค่หนึ่งอันพอฟรีสายฟรียอมรับ มาก่อนเลยเอาแบบเลือกกับตัว basic เลยครับผมเลือกกับ basic เลยไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องคิดเยอะคิดลึก มาก่อนเลยครับ <laughs> เพราะดึก ไม่ต้องคิดเยอะ อ่ามาเลยจัดตัวแบบ basic ที่ว่าคนเขาเลือกกันเลยครับ Salah ครับใส่กัปตันเลยครับไม่ต้องคิดเยอะ มา ซอนฮึงมินครับ อ่าเดี๋ยว คิดหน่อยแต่บางครั้งก็ต้องคิดหน่อยไม่คิดเยอะแต่ก็ต้องคิดหน่อยอันนี้ขอล้างไปก่อนเลยครับ ล้างไปก่อนเอาตารางขึ้นมาก็ได้ ปุ๊บ ยุบไป อ่าโอเค โอเค เอาแฮร์รี่เคนครับกองหน้า เรียกง่ายๆเลยครับซอนเคนมาก่อนเลยครับอ่ามาดูคอมเมนต์ไปในตัวครับเมื่อกี้ผมลืมคอมเมนต์อ่านจบแล้วลืมดูคอมเมนต์ครับอ่าจัดทีมเลยโอเคครับ อ่า โอเคครับเหลือกันอยู่สามสิบสองท่านครับจัดทีมแล้วจัดทีมแล้ว อ่ากองหลังครับนานๆก็ฟังได้ไม่เกี่ยวกับเวลาหรอกครับ <laughs> โอเคครับใกล้แล้วจัดทีมจัดทีมแล้วครับนี่ครับ Salah มาก่อนเลยครับใส่กัปตันด้วยฮะ อ่า เดอะบอย แมนซิตี้เจอใครเจอเวสต์แฮมสิครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอคุณ เอ ที พี บอกเดอะบอยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ขอเลือกตาม basic ก่อนเลยตามสไตล์ผมครับทีมใหญ่เจอทีมเล็กครับเราต้องเลือกผู้อ่อนแอ อ่า หรือว่าจะใส่ ใส่กองหลังลิเวอร์พูลไปสองตัวมาผมคิดว่าทีมอย่างเชฟฟิลด์ยิงน้อย โรเบอร์สันแล้วก็เทนอาโนจัดไปครับฤดูกาลที่ผมนะน่าจะเหลือเงินน้อยแน่อาเนี่ย basic เลยครับแล้วกับฝากความหวังไว้ที่ตัวรุกอย่าง Salah ตัวเดียวแต่มาเน่กับ ก็น่าเลือกนะครับอาจจะเปี้ยงป้างก็ได้แต่ว่าสโตนจอสโตนแมนซิตี้ มันเจอเวสต์แฮมเดวิดมอยผมเกรงใจอยู่หน่อยเดี๋ยวลองดูครับแต่ก็น่าสนฮะ ในตำแหน่งตอนนี้ได้หลังมาลิเวอร์พูลแล้วสเปอร์สเปอร์ใช้โควต้าไปสองแล้ว เจอกับ ไบรตันไบรตันยิงน้อยดังนั้นก็ต้องใส่สเปอร์ไปสเปอร์ใส่เป็นประตูดีไหม อืมถ้าใส่สเปอร์ นะจะต้องต้องได้ใส่สเปอร์หนึ่งตัวแล้วครับแน่ๆตอนนี้ อ่า โอเคไหนมองเกมรับหน่อย แมนซิตี้ แมนซิตี้อ่ะผู้รักษาประตู ก็น่าเรียกก็น่าเลือกตัวแพงทั้งใช่ครับผมว่า เกมเนี้ยน่าจะเหลือเงินน้อยเดี๋ยวผมขยับขยับคอมเมนต์หน่อยครับมันเด้ง มันเด้งไม่ ไม่เห็นคอมเมนต์ล่าสุด อ่าเด้งขึ้นมาโอเคข้างหลังผมได้ใช้เป็นเกณฑ์บรรทัดฐานว่าต้องตั้งออกมานี้ครับอ่ะโอเคครับ สดๆครับแก้กันสดๆ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วครับนะตัวแพงๆทั้งนั้นโอ้เหลือสามสิบสองล้านเลยสามสิบสองล้านเลยอืม สงสัยอาทิตย์นี้ผมได้ใช้ตัวพรีเมียมแน่ๆเลยฮะ อ้าวเอเวอร์ตันเหรอ งั้นเดี๋ยวผมใส่กองหลังให้ครบสามตัวก่อนแล้วกันครับนะ ในตำแหน่งวิงแบ็ก เอาชัวร์ๆดีกว่าครับใส่ผู้รักษาประตูดีกว่า ของสเปอร์อ่ะโอเคกูแพงๆทั้งนั้น แพงๆทั้งนั้นเงินจะหมดแล้วครับเงินจะหมดแล้ว อ่ะโอเค แพงๆทั้งนั้นแพงๆทั้งนั้นจอห์นสโตนไปครับ หลังสาม นะ มาแล้วมาแล้ว ซอนเคนเคนซอนสเปอร์ไปแล้วกับสัตว์ปีกครับ ลิเวอร์พูลไปโอเค ดีอาร์ครับคุณลิซ่าเชียร์บอกดีอาร์ฮะ ดีอาร์เงินจะไม่พอเอาเลยครับตอนนี้ผมว่าเหลือยี่สิบหกแล้วยี่สิบหกเหลืออีกห้าตำแหน่ง ได้ตัวละห้าตัวละหกไหน ห้าสิบห้ายี่สิบห้านะครับตัวละแค่ห้าห้าทั้งนั้นเลย ดังนั้นน่าเล่นหน้าแค่ตัวเดียวครับ เดี๋ยวขอดูหน่อย อืมฟูแลม ฟูแลมฟูแลม เอ่อต้องใช้หาตัวถูกๆมาผสมมั้งแล้วครับแมนซิตี้เหรอถ้าเดอะบอยใส่คงต้องตัดทิ้งไปแล้วครับไม่ถ้าใส่เดอะบอยไปนี่ไม่น่าจะครบทีมแน่ๆฮะ อ้าว เอ่ออืมอืมอืม เชลซีแมนยูมันโอ้โหมันสูสีครับน่าจะได้หลังสี่ครับสี่ห้าหนึ่งไม่ได้ก็สี่ สี่สี่สองเออกองหน้าตัวใหม่ๆมันแผงฤทธิ์เดี๋ยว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  ฟูแลมเนี่ย ฟูแลมฟูแลม อ่าคนเลือกบอกว่า ต้องเล่นหลังห้าถ้างบแบบนี้ <laughs> ใช่อาจจะเล่นไม่ต้องหลังห้าก็ได้ครับอาจจะไปใส่พวกตัวลุกราคาถูกๆจากพวกฟูแลมเนี่ยครับอย่างที่ผมแนะนำไปครับหรือ หรือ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 จะเป็น อืมอืมอืมเดี๋ยวผมขอดูหน่อย ผมขอดูไอ้กองหลังที่ผมเชียร์ที่ไปเล่นกองกลางไม่รู้ว่าในระบบของสนาม GG ใส่ไหมยังครับเวสบอมผมว่าเวสบอมเนี่ย อ่า จะใส่กองหลังที่มาเล่นพวกกองหน้ากองกลางครับเวสบอมมาหรือยังนี่มาแล้ว สี่จุดหก นี่ นะมาแล้วครับคอมเมนต์เริ่มมาครับว่าอย่างไรกันบ้างเอ่ย ลาฟินยานะครับคุณ อ่า ปึ๊บอ่าครับมาครับ คุณทีลาฟินยาครับผมคุณลิซ่าบอก ดีอาร์หลังแมนซิตี้คุณเอทีบอกลาฟินยา ต้องเล่นหลังห้าแล้วแบบนี้โอเคครับคุณเคเคบอกว่าหลังแมนซิผมเกรงใจเวสต์แฮมมาแต่มันก็น่าเลยครับแมนซิตี้ แมนซิตี้ก็หลังก็ราคาระดับห้าเลยครับห้าสี่หนึ่งครับคุณ เลิฟเก้าบอกห้าสี่หนึ่งนะคุณ โอ เอ็น อี บอกว่าลิงการ์ดครับ ลิงการ์ดเจอแมนซิตี้เลยนะ แต่ก็ไม่แน่ครับลูกกลมๆอะไรเกิดขึ้นได้ครับ เด็กใหม่พาเลทน่าจะไม่แพงใช่ครับผมว่าเนี่ย เวสบอมเนี่ยไอกองหน้าตัวใหม่ราคา ห้าจุดห้า ก็น่าสนผมว่าทุกเนี่ยผมจะต้องไปใส่ทีมเล็กบ้างแล้วครับตอนนี้ทีมใหญ่ ดี ซี แอล ก็น่าสนครับ ดี ซี แอล แต่ดูจากงบของผมแล้วเนี่ย อืมโอเคงั้นผม คู่แมนซิตี้ผมกับเวสต์แฮมผมอาจจะไม่แตะงั้นตัดไปก่อนให้มองเห็นแค่นี้พอฮะ และอีกอย่างหนึ่งแมนซิตี้มันมีเตะสองเกมนะครับเดี๋ยวเออพูดถึงเตะสองเกม ผมดูหน่อยผมดูหน่อยผมขอเอาตารางมาดูหน่อยว่าทีมไหนที่มันเตะแค่เกมเดียวมันจะได้ใส่เต็มที่ได้บ้าง เดี๋ยวผมเอาตารางของ แฟนตาซีพรีเมียร์ลีกมาช่วยในการ นี่ครับ ผมจะได้รู้เกม week ที่หกอ่าจะมีเซาท์แฮมป์ตันมีลีดโอเคครับ นี่อันนี้เป็น <laughs> ข้อมูลของแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกที่ผมใช้ในการจัดทีมมันสามารถอย่างที่บอกครับมันเอามาอ้างอิงใช้กันได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมจะได้ดูเกม week ที่ยี่สิบหก ที่เตะเกมเดียวมีนิวคาสเซิลเตะเกมเดียวไม่ต้องห่วงเกมที่สองอันนี้ลบไปก่อนครับ นิวคาสเซิลเอามาทางนี้หน่อยงั้นต้องคุมนี้หน่อย ผมจะได้ดูว่า จะได้ไม่ต้องห่วงเรื่องการ rotation การพักนักเตะอาจจะมาเน้นเกมรับนั่นนี่นู่นครับอ่าโอเคนี่ฮะ โอ้ย ใหญ่ไปเดี๋ยว แฟนตาซีพรีเมียร์ลีกขอบคุณข้อมูลจาก เครมลินฮะ โอเค ที่เตะเกมเดียวเกม week ที่ยี่สิบหก มีเซาเซาท์แฮมป์ตัน ลีดยูไนเต็ดเจอแอสตันวิลล่า อาร์เซนอล อาร์เซนอลเจอเลสเตอร์ อื แมนซีเวสต์แฮม นี่ครับเวสต์บอมเนี่ยเวสต์บอมเนี่ยน่าใส่ครับผมจะอาจจะใส่เวสต์บอมกับไบรตัน นิวคาสเซิล นิวคาสเซิลนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลเจอใคร นิวคาสเซิลนิวคาสเซิลเจอวูฟอ่าอย่างนั้นผม จะใส่เวสต์บอมเนี่ยครับเพราะว่าไบรตันไบรตันเนี่ย ไบรตันต้องเล่นสองใช่ไหมผมดูก่อนผมผมจำตัวย่อสับสนแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อเวสต์บอม เดี๋ยว โอ้เวสต์บอมเล่นสองเกม ใช่แล้วใช่แล้วเวสต์บอมอ๋อเนี่ยเวสต์บอมเป็น ดับเบิลยู โอ ดังนั้น บี เอช เอ บี เอช เอ ไบรตัน อ้าวไบรตันเล่นแค่เกมเดียวครับ ไบรตันเล่นเกมเดียว มีนิวคาสเซิลเล่นเตะเกมเดียวไบรตันเกมเดียวเวสต์แฮมเกมเดียวอาร์เซนอลเกมเดียวลีกเกมเดียว แล้วก็ เซาท์แฮมป์ตันใช่ไหมหรือเชฟฟิลด์ อ่าเซาท์แฮมป์ตันเตะเกมเดียวครับ นอกนั้นทีมอื่นต้องเตะสองเกม ต้องเตะสองเกมโอเคครับ ประมาณนี้ดูคอมเมนต์กันหน่อยครับว่าอย่างไรกันบ้าง อ่าโอเค คุณแม็กบอกว่ากุนโดกันครับนะ นราธรบอกว่าโอบาครับผมโอบาโอเออใช่อาร์เซนอลเตะแค่เกมเดียวด้วยนะครับเนี่ย อาร์เซนอลเจอลีดอืมน่าใส่น่าใส่แต่ว่าเงินครับปัญหาเรื่องเงินเดี๋ยวต้องดูครับ เดี๋ยวต้องดูกันก่อนครับน่าสนครับ ใส่แบมฟอร์ดเป็นกัปตันดีไหมครับแบมฟอร์ดเหรอแบมฟอร์ดเจอกับไหน แอตตันวิลล่านะครับผมคิดว่า ในใจผมผมว่าไม่น่านะครับแต่ถ้าแต่ถ้า เพื่อนๆคิดว่า แบมฟอร์ดจะมาก็จัดไปครับไม่ต้องเกรงใจแต่ถามใจผมก็ ไม่น่านะครับนะ อาจจะไม่ใช่วันของแบมฟอร์ดแต่ก็ไม่แน่ครับลูกกลมๆอะไรเกิดขึ้นได้ครับผม ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้สมิธโลของ ฮ่าสมิธโล นะครับขอนอนลูกเดียวแถมมีแอสซิสต์ใช่ครับราคาถูกด้วย สี่จุดห้า เอง แล้วก็ โฮลิซ่าบอกว่าเลสเตอร์ อย่าเลือกนะเลือกยากมากเลสเตอร์ก็วาร์ดี้กับบานครับก็ยังพอเจอแต่ปัญหาคือมันเจออาร์เซนอลเนี่ยแหละครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ตอนนี้ดูงัดออกมาหมดเลยครับดังนั้น อืมยี่สิบสอง ไบตัน หรือว่าจะยัดหลังไบตันเออพูดถึงหลังไบตันหลังไบตันกับหลังวูฟนี่ในกระแสในกลุ่มของ เอ่อขอบสนาม เอฟ ซี เออขอบสนามขอบสนาม GG กลุ่ม เอฟ ซี กับกลุ่มขิงขิงเขาจะเน้นหลังไบตันไม่รู้กระแสอะไรมาครับว่าเขาใส่หลังไบตันกันเยอะ กับใส่หลังของ ของวูฟเยอะดังนั้นผมสวนเลยครับนี่ผมสวนผมไปเวสบอมเลยผมบอกเลยใส่เวสบอมเวสบอมมีกองหน้าตัวใหม่อยู่ตัวหนึ่ง เวสต์บอม แต่นิวคาสเซิลเนี่ยคงไม่น่ายุ่งแต่ว่า เวสต์บอมผมว่าไม่ธรรมดาครับสวนเลยครับ อ่ะใส่หลังใส่หลังที่เล่นกองกลางหนึ่งตัวละใส่ตัวลุกอีก อ่ะอ้าวผมรู้แล้วไบรตันมันมี เวสต์บอมมันมีตัวมันมีตัวเดี๋ยวขอไปดูรายชื่อหน่อย ต้องดูในแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกครับอันนี้ลบ อันนี้หุบไปก่อนอ่ะ ไปดูเวสต์บอมเลยครับมันจะมีกองหน้าตัวใหม่มาที่ผมที่ผมแนะนำไปครับ ใช่ไหม นี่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  ผมสวนเลยครับเขาใส่หลังไบรตันกันเยอะ ผมสวนเลยนี่เลยผมสวนไปเลยครับ ห้าจุดห้า ด้วย สวนเลยครับสวนกระแสอ่าผมเห็นในกลุ่มของขอบสนาม GG กับคุยขิงขิงเขาบอกว่า อาทิตย์นี้ มาไบรตันกับ กับเวสต์บอมกันเยอะครับผมสวนเลยนี่เข้าไปดูหน่อย เอ่อถ้าจำไม่ผิดนะครับสวนเลยครับ ลุกแมนฟูลแลมก็น่าสนใช่ครับนี่ครับในกลุ่มกลุ่มนี่ครับกลุ่มขอบสนาม GG กลุ่ม เอฟ ซี ขอบสนาม จี กลุ่ม อ่ามาคุยขิงขิงครับหลังวูฟกับหลังไบตันคิดว่าอันไหนน่าจัดกันครับ หลังวูฟหลังไม่น่าหลังหลังวูฟครับแต่หลังไบตันไม่น่าจัดครับเพราะผมจะสวนครับผม <laughs> นี่ในกลุ่มอ่าเดี๋ยวผมจะสวนครับบอกเลยอ่าประมาณนี้ครับส่วนมากเห็นไหมกระแสเขาจะมาใส่หลังวูฟกับหลังไบตันกันครับที่ผมเห็นโอ้นี่กำลังไลฟ์กันนะครับแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกไทยแลนด์ นี่ครับกลุ่มแฟนตาซี นี่กลุ่มอ่าคุณเอมีข่าวว่าแจ็คกีลิต ไม่พร้อมสำหรับเกมพวกนี้โอเคครับเนี่ยครับคุณเอนี่ก็เป็นหนึ่งเพจที่ผมตามเกี่ยวกับแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกแล้วก็ประยุกต์มาใช้ในขอบสนาม GG ครับอ่านี่ช่องผมเองกำลังไลฟ์อยู่ อ่า เอฟ เอล ไทโบ เอ่อสรุปว่าเอ่อ คืนนี้โอ้เริ่มไลฟ์แล้วโอ้ไปไปครึ่งชั่วโมงครับนี่ก็เป็นอีกกลุ่มที่ผมตามครับเกี่ยวกับแฟนตาซีพรีเมียร์ลีก ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคครับจัดไป อ่ะปรับจัดไปจัดไปสวนไปเลยครับ สวนไปเลย อ่าสวนไปเลยหน้ามาเวสบอม คนมองข้ามผมว่าเวสบอมเนี่ยมันก็ไม่ เวสบอมต้องเข้าที่ทีมนะครับเจาะจงไป เวสบอมเวสบอมแล้วก็เปเรล่าเนี่ยน่าใส่ทั้งคู่เลยครับ ผมสวนคู่ไปเลยก็ได้ แล้วก็ลุกแม่นของฟูแลมก็น่าใส่เพราะหลังเพราะหลัง ของคริสตัลพาเลซก็ เอ่อเดี๋ยวก่อนอื่นหาเวสบอมครับแบ่งโสตประสาทก่อนเวสบอมอยู่นี่ เวสบอมกองหน้าตัวดี มันราคาเท่าไหร่ขอดูรายชื่อก่อนเทียบรายชื่อก่อนครับอ่างั้นตัวนี้ถูกต้องแล้วครับ โอ้ราคาตั้งหกเลยเหรอ แพงกว่าในแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกอีกหกโอเคครับเพื่อนๆว่าอย่างไรกันบ้าง เวสบอมถ้าหลัง อ่าประมาณนั้นครับ นะสวนไปเลย ไปไปมาแล้วก็ไปเลล่าแล้วก็ โอ้โอ้เต็มโควต้าพอดี เต็มโควต้าพอดีแล้วก็ ฟูแลมลุกแม่นจัดไปครับ สงสัยได้เล่นหน้าสามครับว่าผมก็ ไปไปมาได้เล่นหน้าสามครับหน้าตัวใหม่ของ ของนะครับพวกแก๊งหน้าตัวใหม่ฟูแลมแก๊งหน้าตัวใหม่ของเวสต์บอมแก๊งหน้าตัวใหม่ของคริสตัลพาเลซหน้าใสนะครับพวกนักเตะใหม่ๆที่ โอเคงั้นจัดไปครับกองหน้า ของหน้าตัวใหม่ของฟูแลม ตัวเนี้ยลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน สวนไปตามไปฟูแลม นี่ครับ มาราคาถูกเหมือนกับ ไฟบังคับให้ใส่ของถูกเลยครับแต่ว่า มันก็น่าเลือกจริงๆตามที่แนะนำไปขอไปดูในรายชื่อหน่อยฟูแลม นี่ฮะ อืมแต่ยังยิงไปสองโอเคครับหน้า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 อยู่ โอเคอยู่กันสามสิบแปดท่านครับตอนนี้ โอเค เหลืออีกเงิน เงิน สงสัยที่ว่าต้องใช้ราคาถูกเพราะเหมือนเงินบังคับด้วยแต่ว่ามันก็น่า มันก็น่าครับหลัง เวสต์บอม ฟูแลม ฟูแลมลุกแมน จัดไปครับ ถึงคิวที่ของลุกแมนจะเจิด เฉิดฉายแล้ว มีลุกแมน เป็นตัวยิงจุดโทษหมายเลขสองของทีม ลุกแม่นลุกแม่นราคาห้าเท่านั้นจัดไปมาแล้วนะทีมคนจนครับไปเล่นตัวแพงพรีเมียมอยู่หลายตัวครับลิเวอร์พูล มาแล้วครับ ใช่ครับบางทีหน้าสามมันก็ไม่น่าเล่นเหมือนกันแต่ว่า จากสถานการณ์เดี๋ยวต้องดูครับอีกทีว่าจะยังไงครับนะ อาจจะตัดกองหน้าของเวสต์บอมออกก็ได้แต่ว่าเนื่องจากงบเนี่ยครับตอนนี้ เหลืออยู่ ห้าจุดหก อาจจะได้เล่น กลางสี่สามห้าสองก็ได้ครับ สามห้าสอง อืมอืมเท่ากับตอนนี้มีกองหน้าตัวใหม่นี่คือใช้กองหน้าแก๊งกองหน้าตัวใหม่ทั้งนั้นเลย อยากจะยิงอยากจะใส่กองหน้าคิตตันพาเลตด้วยนะครับแต่ว่ามันตามนี้เหลืออีกหนึ่งตัว กองหลังสเปอร์หมดแล้วลิเวอร์พูลผมไม่มีแมนยูเลยมีอยู่ถ้ากับอาทิตย์นี้ผมใส่สสเปอร์กับลิเวอร์พูลนี่หกตัวแล้ว แล้วก็เอาไหนๆก็มาเวสต์บอมสักขนาดนี้แล้วครับ ก็จัดเวสต์บอมไปอีกหนึ่งตัวแล้วกันครับสเปอร์ลิเวอร์พูลเวสต์บอมสามทีมเก้าตัวครับอ่ะจัดไปเงินพอไหมเปเรล่าฮะ เปเรล่า เปเรล่าเปเรล่าอยู่ในเข้าไปที่ทีมเลยครับ สามสี่สาม เพราะอย่างนั้น ไม่แน่ครับ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองไปที่เวสบอม ห้าจุดหก มันช่างพอดีอะไรครับเนี่ยครับ ฟ้ามันกำหนดมาให้มันพอดี เดี๋ยวผมดูตัวก่อนเดี๋ยว <laughs> ผมเคยใส่ใส่ผิด เดี๋ยวจะเข้าไปที่เช็ครายชื่ออีกทีหนึ่งเอานะครับนี่ครับเงินมันพอดีเป๊ะเลยครับ นี่แหละฮะบางทีฟาร์มพอดีมันอาจจะเป็นอันนี้ปิดไป ทีมหนีตกชั้นอย่างเอาลบออกไปอะไรไม่ใช้ลบออกไปครับอ่าไปดูรายชื่อผมเคยส่งรายชื่อผิดไปแล้วเวสบอมผมอ่านไม่ออกผมต้องเน้นแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกเปเรล่าเขียนอย่างนี้โอเค P E P E R E P E R E เปเรล่า P E O เนี่ยครับตามนี้เลยไม่เปลี่ยนนี่ฮะเงินมันพอดีฟ้ามันกำหนดมาเป็นสามสี่สามแล้วครับนะสามห้าสองเหรอห้าสามสองคงไม่ได้ครับตอนนี้ไหนๆเราจงเชื่อมั่นในฟาร์มเขาเรียกว่าจงเชื่อมั่นในฟาร์มคิดแรกครับและเดี๋ยวส่วนส่วนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันครับเหลืออีกสี่ทีมเดี๋ยวค่อยอาจจะคิดต่างครับแต่ช่วงนี้เนี่ยมันดึกด้วยแล้วก็มันพอดีเป๊ะเลยเงินพอดีเลยครับนะเท่ากับว่าลงตัวครับ เกมวีคที่ยี่สิบหกใช้นักเตะจากสามทีมนะครับสามทีมหลักๆมีลิเวอร์พูลสามตัวสเปอร์สามตัวเวสต์บอมสามตัวอ่าแล้วก็มีฟูแล่มเข้ามาอีกสองตัวครับผมเป็นทีมเล็กแหมจัดไปแอดมันต้องอย่างนั้นแหละครับผมมันพอดีเป๊ะเลยยืนยันการส่งทีมครับมูฮัมเหม็ด Salah เป็นกัปตันทีมอ่าจัดไปครับจัดไปจัดไปครับ <laughs> ดึกแล้วด้วยจัดไปครับรูปอยู่ไหนอยู่ม้วนฟิล์มอ่ะไม่ใช่เดี๋ยวนะเข้าที่รูปอยู่ในรูปอยู่แล้วอ๋ออยู่นี่ปึ๊บมันช่างพอดีอะไรสักอย่างนี้นี่ครับผมสวนสวนไบตันครับเขาว่าในกลุ่มเนี่ยเขามากันวูฟกับวูฟกับไบตันนะนะปั๊บมาบางทีเราก็ต้องคิดต่างครับจะไปดูไลฟ์ของ เอ พี แอล ไทโบด้วยครับนะ Fantasy Premier League อ่ายืนยันส่งทีมครับปนานนี้นะยืนยันเรียบร้อยครับสรุปอ่าสรุปครับ เกม week ที่ยี่สิบหกเอาละครับ take สอง เกม week ที่ยี่สิบหก จัดทีมชิงเงินแสนขอบสนาม GG ใช้แผนการเล่น สาม สี่ สาม โดยประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูฮูโก้ยูลิส กองหลังสามตัวมีแอนดิวโรเบอร์สันเทนอาโน เมเตอร์ไน กองกลางสี่ตัวเปเรล่า มูฮัมเหม็ด Salah กัปตันทีม ซอนฮึงมิน ลุกแมนของฟูแล่มกองหน้าสามตัว อ่ากองหน้าตัวใหม่ของฟูแล่มไปดูรายชื่อที่ผมแนะนำได้ครับแฮร์รี่เคนแล้วก็กองหน้าตัวใหม่ของเวสต์บอมไปดูรายชื่อได้ครับที่แนะนำไว้ยืนยันการส่งทีมเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับสำหรับทีมชิงเงินแสนขอบสนาม GG ยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามไลฟ์สดกันมาจนถึง นี่ฮะใช้เวลาในการไลฟ์สี่ชั่วโมง ยี่สิบนาทีครับคลิปนี้สี่ชั่วโมงครึ่งแน่ๆขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชมสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมดูเป็นข้อมูลแนวทางประกอบการตัดสินใจสุดท้ายแล้วอยู่ที่ตัวเพื่อนๆเองครับจงเชื่อมั่นในตัวเองนะจงเชื่อมั่นในตัวเองหาข้อมูลให้ หลายๆช่องทางครับนะถ้าจังหวะมันเข้า deadline ในการส่งทีมคือพรุ่งนี้หกโมงครึ่งนะครับหกโมงครึ่งนะครับผมไหนดูคอมเมนต์กันหน่อยครับสุดท้ายแล้ว อ่าจัดไปครับแอดคิดต่างส่วนผมคิดบวก <laughs> จัดไปครับผมอ่ะสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วขอให้ นะเพื่อนอย่าลืมส่งทีมกันนะครับหกโมงครึ่ง deadline พรุ่งนี้อย่างไรแล้วถ้าชอบ ถ้าชอบ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Sanuk Di นะครับสนับสนุนช่อง Sanuk Di ได้เข้าร่วมการแข่งขันลีกอินฟลูเอนเซอร์ของขอบสนาม GG ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ที่ติดตามรับชมนะครับ ตื้นตันนะครับมีแฟนๆเข้ามาตอนนี้ใกล้ครบพันแล้ว นะแล้วพบกันใหม่กับการจัดทีมชิงเงินแสนขอบสนาม GG เกม week ที่ยี่สิบเจ็ดไหนขอดูตารางการแข่งขันนะครับเกม week ที่ยี่สิบเจ็ดนะบอลเตะคู่แรกวันที่หกเวลาทุ่มครึ่งดังนั้นวันที่ห้าใช่ไหมโอ้โหพอดีเลยครับวันที่ห้า น่าจะเป็นเวลาเดิมครับหกโมงครึ่งผมจะมาไลฟ์จัดทีมชิงเงินแสนขอบสนาม GG เกม week ที่ยี่สิบเจ็ดในสัปดาห์หน้านะครับขอบคุณทุกท่านมากครับนะคอมเมนต์ส่งท้าย bye bye ครับแอดคุณลิซ่า bye bye ครับแล้วก็คุณไอเลิฟผมชอบ อ๋อผมชอบเบลวิกนี่เหมือนมันใช่ครับถ้าชอบถ้าเชื่อมั่นจัดไปครับนะอย่าให้ใครมาหยุดยั้งเราได้ขอบคุณทุกท่านมากครับขอให้เงินแสนเงินล้านจงสถิตอยู่กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ